สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้เล่าสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้มาดูดวงนะคะว่าใครจะเข้ามาหาชาวธาตุดิน ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร การอ่านพลังงานนะคะ เราจะอ่านตามหน้าไพ่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ พลังงานหมายถึงว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะ และพลังงานของตัวของคุณมีพลังงาน energy ที่เชื่อมโยง กันและกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ณ ขณะนี้หมอแจนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ บางครั้งสถานการณ์อาจจะตรงกับคุณ หรือบางอาจบางครั้งอาจจะไม่เกิดหรือไม่ตรงก็ได้ คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณนะคะ เป็นแบบ Timeless ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ ชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกร เราขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ห้าใบ หมายถึงว่าเราจะดูพลังงานว่าชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนี่ยอยู่ในพลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วเราก็จะมาถามไพ่ว่ามีแนวโน้มใครจะเข้ามาเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะชาวธาตุดินนะคะไพ่คุณได้ห้าดาบ Emperor นะคะ Knight of Swords นะคะ Justice ชาวธาตุดินเหมือนคุณตัดสินใจใครบางคนบางสิ่งบางอย่างนะคะ หนึ่งถ้วยนะ เมื่อกี้หมอเพิ่งทำคลิปชาวธาตุไฟไปนะคะ ชาวมีพลังงานของราศีเมษมาโผล่ที่ชาวธาตุดินด้วยนะ แสดงว่าตัวตนของคุณเนี่ยนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เหมือนชาวธาตุดินนะคะกำลังตัดสินใจนะคะ เอาง่ายๆแหละนะคะ คุณมองมุมมองว่าความสัมพันธ์นี้คุณได้อะไรและเขานะคะคุณให้อะไรเขาไปและคุณได้อะไรกลับตอบแทนกลับมานะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยคุณรู้สึกว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรักกับคนคนนี้นะคะ ในพลังงานของคุณเนี่ยคุณคิดว่ามันเป็นความรักครั้งใหม่ที่ก่อเกิดขึ้นในใจของคุณ ทีนี้คนคนนี้มีอิทธิพลต่อในพลังงานของคุณอย่างมากๆนะคะ พลังงานตัวตนของคุณเองเนี่ย แต่คุณยอมแพ้หรือยอมถอยหรือมันมีความขัดแย้งนะคะ ในความรู้สึกของตัวตนของคุณเองว่า ตัวเราก็มีดีนะคะ และเขาคนนั้นนะคะ อยู่ที่ที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะ ไม่ไม่ตัดสินใจหรือไม่ action ไม่ตัดสินใจให้เป็นจริงเป็นจังเนี่ยในความรวดเร็วนะคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณจะเก็บความรักครั้งนี้นะคะเหมือนคุณตัดสินไปแล้วว่าถ้าคนนี้ไม่ทำงานในความสัมพันธ์คุณเขาไม่ action คุณจะให้เขาเป็นคนแค่คนที่คุณรู้จักหรือร่วมงานหรือคุณที่เป็นเป็นคนที่คุณอะตัดสินไปแล้วนะคะแต่คุณยังมีความรู้สึกหรือรักหรือรักคนคนนี้แหละนะคะชาวชาวธาตุดินนะในพลังงานของคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยในเรื่องตัวตนของคุณเนี่ยเหมือนว่าคุณอะ เถียงหรือทะเลาะกับตัวเองนะคะเพราะว่าคุณคิดว่าคุณก็มีดีไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามใครหรือคนนั้นก็อาจจะคิดสิ่งนั้นก็ด้วยเช่นกันนะคะมันทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีความขัดแย้งและคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ว่า จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ดีหรือให้ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนคุณยอมจำนนกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไป คือคุณไม่ได้ลงมืออะไรกับความรักของคุณเลยจะบอกว่าเหมือนคุณแอบรักใครสักคนหนึ่งหรือชอบใครสักคนหนึ่งแล้วคุณก็รู้สึกว่า เออคนคนนั้นไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะในมุมของผู้ชายหรือคุณผู้หญิงคุณอาจจะนะตัดสินใจว่าเขาไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์และคุณก็ตัดสินคนคนนั้นไปว่าถ้าเขาไม่รีบนะไม่รีบจริงจังชัดเจนหรือไม่รีบทำงานในความสัมพันธ์ให้มันเป็นจริงเป็นจัง นะคุณก็จะตัดเป็นคนที่ตัดสินใจเองเหมือนเรายอมยอมเขาเรียกว่าอะไรยอมแพ้ไปกับความสัมพันธ์ของคุณเอง แล้วก็กลับดึงพลังงานมาอยู่ที่ที่ตัวคุณเองอะเหมือนเหมือนความต้องการคุณรู้สึกว่าถ้าคนนี้เขาชอบเรานะคะเขาต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามมาตรฐานในตามเกณฑ์ที่คุณวางไว้ในใจถูกไหมคะ ทีนี้แต่ถ้าคนนั้นไม่ได้ทำตามสิ่งนั้นสิ่งนี้คุณจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าฉันจะไม่โฟกัสผู้ชายคนนี้แหละฉันจะไม่ได้สนใจนะฉันจะเก็บความรักของฉันเนี่ยไว้ที่ตัวฉันและก็กลับมาอยู่ในพลังงาน energy ของตัวคุณเองเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณต้องยอมรับกับมันว่าณสถานการณ์นี้ตอนนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณไม่สามารถไปบังคับหรือพูดให้ผู้ชายคนหนึ่งมาชัดเจนกับคุณคุณรู้จักคนนี้นะคุณเกี่ยวข้องงานกับเขาหรืออะไรแบบนี้นะมันเป็นทรงนี้ที่ตัวตนของคุณในความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเป็นปัญหาอยู่นะตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะมีความขัดแย้งกับตัวเองนะคะแล้วก็อะไรไม่เป็นไปอย่างใจด้วยความรวดเร็วในสิ่งที่คุณคิดและตัดสินใจ นะคะชาวธาตุดินหมอแปลกใจมากเลยว่าพลังงานของคุณขึ้นพลังงานของราศีเมษที่ เราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราอยากควบคุม control สถานการณ์เราอยากควบคุม control ตัวเองนะเราอยากให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปด้วยความรวดเร็วให้เขาจริงจังชัดเจนให้เขาบอกรักมอบความรักนะคะและเราก็จะอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาแต่เนี่ยนะพลังงานตรงนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นเขาบอกว่าตอนนี้คุณพยายามไม่อารมณ์ร้อนไม่อารมณ์เสีย ควบคุม ควบคุม energy ตัวเองนะคะ เพื่อให้อยู่นะ เหมือนคุมทรงให้อยู่เพื่อนะ อะไรคะ ให้มีความสมดุลกับการใช้ชีวิตของคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ไหน ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณพยายามจะคุมทรงตัวเองให้อยู่ว่า โอเค ฉันยอมรับได้นะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่ว่ามันเป็นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ แต่ถามว่ามีความรู้สึกรักหรืออยากได้ความรักจากคนนี้ไหมใช่นะ มันเป็นกรณีนี้พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ชาวได้ธาตุดินนะ ทีนี้ energy พลังงานเนี่ย ตัวตนของคุณเนี่ย ใน ในรูปแบบความรักความสัมพันธ์นะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องตรงกับคุณทุกจุดนะคะ เพราะว่าหมอแจนเนี่ย ตอนนี้นะคะ ไม่ได้ดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งส่วนตัว เราไม่รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว และเราก็ไม่รู้จักคนของคุณโอเคนะคะ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ทีนี้พลังงานของคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์หมดแล้วนะ ทีนี้เราจะมาดูว่าใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ หมอจะเปิดให้ห้าใบนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูห้าใบก่อน แล้วก็ขยายเพิ่มนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจน ไม่ชัดแจ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แปดดาบ ใครจะเข้ามาหาคุณแปดดาบทีเดียว The Star มีแนวโน้มว่าเป็นราศีนะ กุมราศีมีนได้นะคะ โอเค ชาวธาตุดินนะคะ โอเค สิบถ้วย โอเคนะคะ ไพ่ที่คุณได้เนี่ย เขาบอกว่าคนนี้นะคะ มี มีอะไรบางอย่างที่อยากจะพูด สมมุติว่าเขาอะอยากจะขอคุณเป็นแฟน แต่คนคนนี้นะคะ กำลังคิดว่ามันจะเหมาะไหมนะคะ เขาอาจจะคิดก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินว่าคุณนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ มีเสน่ห์ มีชื่อเสียง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดูดีโดดเด่น เขาอาจอยากจะจีบคุณ อาจจะอยากจะขอความรักจากคุณ เขาหาคำพูดหรือวิธีการที่กำลังจะจีบคุณ แต่เขากลัวนะคะ นะ อาจจะกลัวว่าคุณจะสนใจเขาไหมนะคะ เขากลัวสิ่งนี้ว่าคุณจะปฏิเสธเขาไหมนะคะ ก็เลยไม่รู้จะพูดอย่างไร เหมือนคนที่น้ำท่วมปากหาทางออกไม่เจอนะคะ ว่าเออเป็นแฟนกันไหมก็ไม่กล้า มีพลังงานที่ติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หนึ่ง กลัวไม่กล้า กลัวคุณปฏิเสธ สอง วุฒิภาวะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความพร้อมในการที่เขาอะ หมอเชื่อว่าอาจจะเป็นความพร้อมที่เขาจะสร้างความสุขให้คุณ เสิร์ฟความสุขให้คุณ ดูแลคุณ หรือทางด้านนะ ฐานะการเงินในความพร้อมในการ action ของเขาเนี่ย ที่จะดูแลคุณนะคะ หมอเชื่อว่าคนคนนี้มีความ มีความไม่พร้อม มีความกลัวนะ กลัวหลายอย่างนะ แสดงว่าคนนี้จะต้องเป็นคนที่คิดมากนะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย มี energy ชาวธาตุลมและชาวธาตุน้ำที่อยู่ในสโคปนะ อาจจะเป็น ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ คนคนนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้บางคนนะคะ ชาวธาตุดินถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้ว บางทีทำไมเรายังรู้สึกเหมือนว่าเป็นคนที่เราชอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะคะ ชาวธาตุดิน พลังงานเราพูดถึงด้านพลังงานนะคะ หมายถึงว่าพลังงานของคุณยังเชื่อมโยงส่งไปถึงเขา หรือพลังงานของคนคนนั้นสามารถเชื่อมโยงมาส่งถึงคุณ เพราะเวลาเราดูแบบดูดวงแบบนี้นะคะ พลังงานมันสามารถสลับได้ เช่น เวลาเราฟังก็เหมือนคนที่เราอะนะ รอคอยขยับความสัมพันธ์นะคะ นึกออกไหม มันจะมีพลังงานที่เชื่อมโยงหรือคาบเกี่ยว บางคนมันไม่ได้เป็นคนที่เรารู้จักเลยก็เป็นไปได้นะคะ ให้ฟังอย่างเข้าใจนะคะ อย่างใช้วิจารณญาณ เช่น คนนี้ที่เราพูดไปเราอาจจะยังไม่เคยเจอเลย แต่เราจะกำลังจะไปเจอในอนาคต นะคะ นึกออกไหม ราศีมีน ราศีกุม และที่สำคัญนะคะ คนนี้อิทธิพลก็คือเขาอยากได้ เขาอยากทำให้คนรักของเขาเนี่ย สมมุติเขาอยาก เป็นแฟนคุณ อยากได้คุณเป็นแฟน แต่ทางด้านเงินและความสุขของเขาอะต้องพร้อมแล้วเสิร์ฟให้คุณได้ ถ้าเขาคิดว่าตัวเขาอะไม่มีเวลานะ หรือมีเงินต้องทำอย่างอื่น ต้องลงทุน หรือต้องดูแลใครบางคน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาระรับผิดชอบ ทางด้านการเงิน เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้ให้ความสุขกับคุณนะ อย่างเต็มที่ เช่น ไม่มีเวลามาให้ ไม่มีเวลาดูแล ไม่มีเวลา take care ไม่มีเงินค่าใช้จ่ายเรื่องแต่งงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ คนคนนี้เขาคิดเยอะ แต่ถามว่าชอบรักคุณไหม อยากได้คุณเป็นแฟนหรือเป็นคนในครอบครัวแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันเนี่ย สร้างความสุขไปด้วยกัน อยากได้ไหม อยากได้ แต่ตอนนี้คนนี้ยังไม่มั่นใจ เขา เขาเรียกรู้สึกว่าเขามีความลังเลเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เขาจะลงทุนในความสำคัญกับคุณนะคะ นึกออกไหม อย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งจะแต่งงานจะมีภรรยาเนี่ย เขาก็ต้องคิดว่าเขาอะพร้อมดูแลไหม ผู้หญิงคนคนหนึ่งนะคะ นึกออกไหมคะ เนี่ยเขาคิดเรื่องนี้เป็นหลักใหญ่ และที่สำคัญตัวเขาอะ ยังคิดว่า ด้านการเงินบางคนเขาก็อาจจะเปรียบเทียบว่า อย่างเช่นคุณผู้หญิงชาวธาตุดิน คุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าฝ่ายชาย และตัวเขาไม่ได้มีวุฒิภาวะหรือศักยภาพหรือมีเงินเหลือพอที่จะมาดูแลหรือ support คุณให้คุณมีความสุขนะคะ มันเป็นสิ่งนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ถึงเราคบเขาไปอะนะ มันมีอะไรที่ไม่ได้ไปเติมเต็มเขา เขาก็เลยรู้สึกว่ายังดีกว่า ขอคิดไตร่ตรองและใคร่ครวญ แปลว่าคนนี้ย้ำคิดย้ำทำ นะ ที่จะเข้าหาคุณนะแบบจดจ่องจ้องจ้อง มี energy เชื่อมโยงไปถึงชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะ ธาตุไฟราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ ชาวธาตุดินว่าใคร ที่จะเข้ามาหาคุณหรือมีพลังงานที่เชื่อมโยงนะคะ พลังงานที่เชื่อมโยงหมายถึงว่าใจเราอะยังไปจดจ่ออยู่กับใครบางคนเป็นไปได้ที่พลังงานคนนั้นเวลาเราฟังคลิปนะคะ ก็จะเข้ามานะคะ เวลาที่เราฟังอะเอ้ยทำไมเหมือนคนนี้ที่เราไม่ได้สน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดินออกมาแล้ว หรือรอสถานะความสัมพันธ์ไม่ได้หรืออะไรแล้วแต่ มันมีพลังงานของเขาอะที่ยังเชื่อมโยงในใจเรา นึกออกไหมคะ มันก็เลยเกิดเป็นไพ่ขึ้นมานะคะ ให้เข้าใจตรงกันนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ มาดูซิว่าคนนี้เขาจะมีความพร้อมบ้างหรือยัง มีพลังงานราศีพฤษภขึ้นมานะคะ ลัคนาพฤษภ คนนี้มีความไม่แน่ใจ อืม นะ มีความลังเลใจ ไม่แน่ใจเลยนะคะ ในการที่เขาอะ ง่ายๆ หนึ่ง เขายังมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำ ยังไม่แน่ใจ ลังเลใจ และก็เหมือนเขาคิดว่าพรุ่งนี้หรืออนาคต ถ้าเริ่มความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาไม่แน่ใจตัวเองว่าเขาอะกับคุณเนี่ยนะ จะได้ไปถึงวันแต่งงานไหม เรื่องจริงจังซีเรียสเนี่ย เขายังไม่มั่นใจในตัวเองว่าเขาจะทำสิ่งนั้นได้ไหม นะคะ นะคะ มีราศีพฤษภขึ้นมานะ ไม่มั่นใจ ทีนี้สิ่งที่เขากลัวก็คือเห็นไหมคะเนี่ย สิ่งที่เขากลัวหวาดระแวงคือหนึ่งนะ เอ่อ ประสบการณ์ในชีวิตความรักของคนคนนี้ทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเองว่าเขาอะจะเป็นคนนั้นที่ดีพอให้คุณมีความสุขไหม แล้วก็คิดว่าตัวเขาก็กลัวที่จะขยับความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะเป็นเพื่อนหรือคุณอาจจะรู้จักกันแล้ว แต่คนนี้นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ ไม่อยากทำอะไรให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ดีอะ หมายถึงว่านะ เขาไม่มั่นใจ ทีนี้พอถ้าเขาจีบนะ ถ้าเขาไม่มั่นใจอะ แปลว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้พัฒนา มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ แต่ถ้าเขามั่นใจตัวเองเมื่อไหร่ว่าเขาสามารถจัดการงานจัดการชีวิตจัดการเรื่องเงินแล้วมั่นใจที่จะขยับ เขาอยากขยับความสัมพันธ์กับคุณ เรียนรู้กับคุณนะคะ นึกออกไหมคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากศึกษานิสัยใจคอหรือสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะทำเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ขยับพัฒนาไปในอนาคตได้ แต่คนนี้ตอนนี้ยังไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินและเรื่องตัวของเขาเองก่อน เหมือนไปรับผิดชอบหน้าที่การงานก่อน ยังไม่ได้โฟกัสความรัก แต่มีพลังงานของคนนี้เชื่อมโยงมาในธาตุของคุณนึกออกไหมคะ ว่าเขาจะทำอะไรนะ เขาอยากพัฒนานะ แต่ในอดีตเนี่ยคนนี้อาจจะไม่มั่นใจตัวเองก็ได้ว่าจะจีบคุณติดไหม หรือไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์เราสองคนน่ะมันจะประคับประคองที่ทำให้เรารักกันและพัฒนาไปในอนาคตไหมนะคะ คนนี้นะมี passion กับคุณมากเลย หมอเชื่อว่าชาวธาตุดินเหมือนความสัมพันธ์คุณน่ะ คนนี้อยากพัฒนานะ อยากพัฒนากับคุณ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากพูดอยากบอกนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนว่าง่ายๆเลยนะคะ energy นี้หมอเชื่อว่ามันเหมือนคนที่ ความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักแล้ว แล้วก็ห่างกันไปแล้วไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์ คนคนนี้กำลังพิจารณาอะไรบางอย่าง เขาอยากจะทำอะไรบางอย่าง เหมือนเอาง่ายๆ เหมือนเป็นการที่กลับมาพูดคุย แล้วก็ขยับความสัมพันธ์นะชาวธาตุดิน คือเหมือนว่าคนนี้กำลัง เอ่อ มีความ มีความต้องการที่อยากจะเป็นแฟนกับคุณนะมากกว่าเดิม จากพลังงานที่เหมือนว่าเขาอะ หยุดสต็อปไปก่อนนะคะ ตอนนี้เหมือนมีความรู้สึกว่า ความต้องการอยากได้คุณเป็นแฟนนะมันมีมากขึ้นเป็นทวีคูณนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะอาจจะมีใครบางคนที่มาขอคุณเป็นแฟนไหม ขยับความสัมพันธ์จากที่เป็นแบบเพื่อนหรือคนรู้จักหรือแค่รู้จักผิวเผินอาจจะ ขอโอกาสศึกษาดูใจหรือเรียนรู้นะคะ เนี่ยนะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอดูใบอีกใบหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะคะ เขาบอกว่า ตั้งแต่คนนี้นะคะ ที่เขาว่าอยากจะทำอะไรไหม มันเหมือนการขอโอกาสได้รู้จักคุณหรือได้ศึกษาดูใจคุณน่ะมากยิ่งขึ้น แปลว่าคนนี้น่าจะเคยรู้จักคุณแล้วในอดีตนะคะ อาจจะไม่ได้จีบ เป็นคนที่เคยร่วมงานก็ได้ เป็นคนที่เคยรู้จักแล้ว แต่ยังไม่มีความพร้อมในอดีตนะคะ นึกออกไหม แต่ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่านะ เขาอะมีความมั่นใจในตัวเองก็ได้ เพราะเมื่อก่อนเขาอาจจะลังเลว่า เฮ้ย ช่วงนี้ฉันไม่พร้อมนะคะ หรืออะไรบางอย่างนะในชีวิตเขา แต่ตอนนี้มันเหมือนพลังงาน King of Wands อะ เขาคิดว่าเขาอะ ดึงความมั่นใจมาว่าเขาอะน่าจะจีบคุณ คุณน่าจะชอบ หรือมีความมั่นใจในตัวเองว่าจะสามารถนะบริหารจัดการเงินหรือทำให้ตัวคุณน่ะนะมีความสุขมั่งมี หรือเขาประสบความสำเร็จทางกิจการหรืออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะ ที่เขาอะอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบ แอบรักคุณข้างเดียวนะคะ หรือกลัว เอ่อว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงอะไรก็แล้วแต่กลัวหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่ตอนนี้หมอว่าชาวธาตุดินนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่คนคนคน คนคนหนึ่งนะคะ ที่แบกความรู้สึก อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะ อยากจริงจังชัดเจนแหละนะคะ รักคุณแหละอยากชัดเจน อืม มีพลังงานของการตัดสินใจนะคะ เพื่อนๆ เขาบอกว่านะ เขานะ แบกความรู้สึกของตัวเองไว้เยอะมากเลย ไม่อยากนะคะ ห่างจากคุณหรือหายจากคุณหรือเป็นคนแค่คนรู้จักคุณ ไม่อยากให้คุณอยู่แบบ เอาง่ายๆนะ ตัวเขารู้สึกว่าโสดอะไม่ได้มีความสุขสำหรับเขา และก็นะ อยาก ได้คุณมาเป็นแฟนหรือเป็นคนรัก โอเค King of Pentacles มานะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อ เนี่ยเห็นไหมคะ King of Pentacles King of Pentacles เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เมื่อกี้เป็นเด็กถือเหรียญถูกไหมคะ อันนี้เป็น King นะ Page of Pentacles and Energy ที่อาจจะเป็น Energy ในอดีตที่เขายังไม่ขยับความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้หมอเชื่อว่าเขาพร้อมนะ จากเดือนนี้ไปอะนะคะ ไพ่มันอาจจะสโคปซัก มันจะไม่กำหนดระยะเวลา มันอาจจะสโคปซัก แล้วแต่พลังงานคนของคุณที่จะทำงานนะคะ เจ็ดวัน หนึ่งเดือน สามเดือน อะไรอย่างเงี้ย ไม่เกินหกเดือนนะคะ แล้วแต่ถ้าพลังงานมันตรงกับคุณเป๊ะๆเลยเนี่ยนะ ระหว่างเลเวลเวลาเนี้ยนะ ก็อาจจะมีใครบางคนที่คุณรู้จักอ่ะ เขานะ ขอขยับความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากโสดแล้ว ไม่อยากให้เราต้องจบหรือ เอาง่ายๆ เขาอะไม่อยากให้คุณแบบ ห่างหายไปจากชีวิตวงโคจรของเขานะ เขาพร้อมที่จะดูแลหรือ support หรือกล้าที่จะลงทุนกับคุณ จะไม่กลัว ไม่ว่าเขาจะมีแค่สิบบาท เขาก็จะให้คุณหมดสิบบาทเนี่ย อันเนี้ยหมอยกตัวอย่างนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้วัด detail ว่าคนนั้นจะรวยหรือจนหรืออะไร คือเขาจะสู้เพื่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าขอโอกาสได้เรียนรู้เมื่อเจอคุณแล้วเนี่ย ทำไมเขาไม่กล้าที่จะสู้นะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันได้หรือไม่ได้เนี่ย ให้เราสู้ก่อนเนี่ย ความกล้าหาญเขาอาจจะมีไม่มากพอในอดีต ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เป็นพลังงานแบบนี้ โอ้ ชาวธาตุดินนะคะ หมอรู้สึกว่าเป็น energy ที่ดี หมอเชื่อว่าการที่มีใครบางคนแอบรักคุณ หรือไม่แน่ใจ หรือหลบหลีกในความสัมพันธ์ปิดบังหัวใจตัวเอง หรือกลัวไม่ไว้วางใจนะคะ ตัวคุณนะ ทีนี้หมอเชื่อว่าเหมือนจะเป็นการที่เพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยได้กลับมา reunion แต่หมอไม่ได้หมายถึงว่า reunion แบบปุ๊บปั๊บแต่งงานเลย มันอาจจะเป็น step ขยับนะคะ ขยับแบบเพื่อนคนรู้จักกลายเป็นคนคุยนะคะ คล้ายๆแบบนี้มากกว่านะคะ ประมาณนี้เหมือนมีการทบทวนนะคะ ทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชัดเจนนะ จากเพื่อนก็มาเป็นคนคุยแบบนี้นะคะ ขยับมีความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ให้รอรับข่าวดีได้เลยนะจ๊ะ เอาละค่ะ ชาวธาตุดินประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ